สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พี่น้อง มื้อนี้กินเมนูนี่เนาะพี่น้องคืออยาก นี่แหม นี่แหมข่อยซื้อมาหมูชาบูพี่น้องนี่ สุกี้ แล้วก็มีน้ำจิ้มนี่พี่น้องแซ่บๆน้ำกันมา กินโลดพี่น้อง มื้อนี้ไปตัดผมไหมพี่น้อง หัวมันกระเซาะกระเซิงหลายมื้อหลายคลิปก่อนหน้านี่บ่เป็นตาเบิงเลยผมข่อยข่อยก็เลยไปเปลี่ยนหมวกกันน็อกใหม่มาพี่น้อง มื้อนี้ตั้งแนวนี้เด้อพี่น้องมันมันตั้งบ่ได้โต๊ะมันแคบ มันก็เลยต้องตั้งแนวแนวแนวตั้งเนาะพี่น้องมื้อนี้บ่เป็นหยังดอก มาเด้อ สุกี้น้ำกัน กินฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ กินร้อน กระบวยกลางพี่น้องว่าแม่นซ่อนเด้กระบวยฮะ <laughs> ใส่กระบวยเอากินสามคนพี่น้องไม่ได้กินผู้เดียว มาเด้อกินนำกันพี่น้องเอ่ยเห็ดเข็มทองพี่น้องนี่ นวลมันโหลดเฮาหิวเข่าเด้นี่ สามทุ่มครึ่งพี่น้อง เด็กซื้อมือ ว่าสิกินเว้นว่าสิกินไว้เมื่อใดก็กินเด็กซื้อมือพี่น้อง อันนี้หมูอันคอหมูย่างข่อยกินบ่เบิดก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้เอาเนาะ เอามาใส่ไข่ใส่หยังเอาพี่น้อง นี่ มามามาแซ่บๆน้ำกัน กระบวยกลางพี่น้อง มาเด้อ มากินน้ำกันจ้า หมากระทูบ่แม่นหมากระทูเด้อันนี้บ่ขี้คร้านย่างพี่น้องเฮ็ดคือกันนั่นล่ะแต่ว่าบ่ย่างต้มเอา กินง่ายๆ สู้กันต่อไปพี่น้องเอ้ย อืม หิว หมากับพ่อหมาได้อยู่ใต้ต้นนี่สามตัวแต่งเงี้ยงเงี้ยนี่ ปีนขึ้นน้ำค้นอีก โชคระวังนะ พี่น้องมาเด้อ อืม ก็ซื้อหมูชาบูมาพี่น้อง เบิ้งเสียวให้เบิ้ง สองแพ็ค นี่ แพ็คละหกสิบห้าบาทสองแพ็คพี่น้อง ขึ้นอยาก นี่ลวกออกมาแล้วมันสิเป็นทรงนี่ แล้วเขาก็กินกัน แซ่บๆอืม กินตอนใดก็คือแซ่บตลอดพี่น้องนี่ เมนูนี่ กินเมื่อไหร่ก็แซ่บเมื่อนั้นนะพี่น้องเนาะ อืมหิว มาเด้อมาเด้อ บ่เว้าหลายหรอก อืม ตามมึงกินยัง
กินหมู
กินข้าวบ่
กินข้าวฮ้องท้องกัน
ในการกินข้าวหองท้องเลยพี่น้อง
เอามันจะแสบท้องอ่ะ
มันจะแสบหยังมันไม่ได้เผ็ดเลย
เอ้า ท้องใครท้องมัน
อืม พี่น้องเอ๋ย ใส่กระบวยอีกก่อน กระบวยตักเอาพี่ เห็นปะ เอาน้ำออกก่อน ใช้กระบวยตักเอา อืม เห็ดเข็มทองไข่อยู่ใส่ พี่น้อง
หาถ้วยมาใส่อีก
ไปหั่นละ กินได้เลยพี่น้องเอ้ยเห็ด อืม เอามีดมาหั่นเอาเด้อผักอ่ะ ตักออกชุดนี้ก่อนแล้วก็จังหั่นผักลง ตักออกเลย อืม พี่น้องเอ้ย กินอันนี้เราคืออยากได้เบียร์จากแก้วแทบแบบที่นี่ <laughs> ก็ได้ซื้อน้ำแข็งมา ก็อยากได้เบียร์จากแก้วซะวะ อืม ในเนี้ยทาวออกก่อนนะ ทาวออกก่อนแล้วค่อยเอาผักใส่ เอามาทาวเอา กระบวยทาวเอา พี่น้องเอ้ย หมูชาบู แซ่บแซ่บ ใส่กินน้ำจิ้มเปลือง หิว
ไฟคือสิตกอยู่
กินน้ำกันยาวๆพี่น้อง กินยาวๆกันไปเลย
เจ้าก็เฮ็ดแบบ
ผักกำลังเปื่อยแล้วพี่น้อง
หยัง เอากระบวยมา
เท้าออกจะได้เอาผักใส่ รอคิวพี่น้อง รอคิวเท้าออกให้หมดเลย เออ มานี่กูเท้าให้ ซ้ำเนี่ย
เออ
เอาผักมามาดิ พี่น้องเอ้ย เอาหมูลงเลยเนาะ บ่เว้าหลายมันใหญ่ห่าง ไม่เว้าหลายมันยายห่าง พี่น้องลงเบิดเลยบ่หึงลงอีก ลงอีกเทื่อนึงเอา เอามาสิเฮ็ดเอง
ยอมาเลย
ยอมา เออ นี่พี่น้อง <laughs> ตัวมันแคบเด้อ
น้ำจิ้มไม่มีเลยเหรอ
บ่มีหม่อง ตัวมันแคบหน่อย พี่น้องผักกาดขาวเห็ดเข็มทอง นี่
มันกินได้บ่
ปันว่าใส่บาตรเอาโลด กินได้
อืม
กินได้กินได้อันนั้นผสมแล้ว
อืม น้ำปรุงแล้ว
กูหาบ่เห็น
เอาวางไว้หลังเจ้า
พี่น้อง ผักอันนี้งามงามเด้ ผักเอียงก็
ตั้งโอ ขึ้นชาย
ตั้งโอขึ้นชายจากว่าเอื้อนอีหยังดอกพี่น้อง เอื้อนเบิดทุกอย่างสุดแนว
เอาบอก
เอามาใส่กูนะ
เอามา
น้ำจิ้มไข่บ่พอพี่น้อง แล้วกับผักบุ้งนะพี่น้องเนาะ
ฮีท
ผักบุ้งซื้อมาสิบบาทนึงดอกไม่ได้ซื้อหลาย ซื้อหลายเรามันกินบ่เบิดมันกิน เห็นบ่ ยาวๆไปเลยพี่น้องข้อยสิกินหม้อนี่ให้เบิ่งอีกอีกหม้อหลังอีกข้อยก็สิกินหลังไม้อีกพี่น้อง เนาะ ผักกาดมันบ่พอเดิน นี่พี่น้องเนาะ
จาน
บ่มีหม่องไว้ไว้ไปทั่วทิศทั่วแดนเอา หันหน้าหันหลัง เอาหมูชาบูมาใส่สิ ใส่
ขยะยืดใส่
ใส่มือเอาพี่น้องเอา
อืม
พี่น้อง นี่ไหม เป็นตาย่านมะ ปิดไว้จากเขากันพี่น้องเร่งไฟกันเด้อบัดนี้ เร่งไฟจากรอเอ หนึ่งพันสามร้อยก่อน หนึ่งพันหกร้อยไปโดนพี่น้อง ข้าวเดียวกับสุก พากันได้กินข้าวกับหยังเนาะ พี่น้องเอ๋ย อีหยังก็ มันเว้ากันเป็นภาษาใบพี่น้องฮะมันย่านเข่ากล้อง <laughs> ประสาท
ถังขยะอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
ถังขยะอยู่ข้างบนหรือข้างล่างย่านหมาควัดพี่น้อง
เจ้าเหลาไว้ข้างล่าง
เว้าออกมาเลยสิเป็นหยัง มันเว้าของสิพี่น้องใครเฮ็ดได้เบิ่ง มึงเสียแหมพี่น้อง <laughs> แล้วก็อยากหัวเว้ย ว่าภาษาใบเอา อีกอีนึง มึงเสียพี่น้อง
ไปเอาถุงไหมกู
<laughs> ก็เลยอยากหัว ภาษาว่าถ่ายคลิปซื่อๆสิเป็นอย่างเนาะ ธรรมชาติ น้ำว่าทันได้สุกโอ้ยหมาว่าทันใจไรเถอะเนาะ แต่ก็รอคอยรอคอยอยู่นี่ว่าทันใจข่อยเด้พี่น้อง มันซ่าไหมข่อยใส่สองพันองศาก่อน มันได้แค่สองพันนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย หม้อสอง หม้อสองกำลังเดือดพี่น้อง นี่ไหม อาจสิมีหม้อสามหม้อสี่ไปอีกเพราะว่าของเรือหลายอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ก็กินไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องฟ้าวไม่ต้องฟังเอียง ก็คือว่าจ้วงเลยพี่น้อง ต้องฟ้าวเด้อ จ้วงโลด เบิ่งบานเบลอแล้วโอ้โห ใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย ขอใส่หลายโพดพี่น้องขอใส่หลายตอนโพด
เอาตะเกียบมา
พี่น้อง เอาตักเอา
ตะเกียบกลาง
โอ้ขับว่ากินเส้นมี พี่น้องตักยากแท้
ตักยากเพราะมันติดกัน
เดี๋ยวค่อยตักอันนี้กัน นี่แม่เขาก็สิกินข้างล่างเนื้ออยู่ข้างล่างเด้เป็นก้อนโคโลเลยล่ะ เนื้อ นี่พี่น้อง เนื้อก็จักอยู่ใส่ดอกหาบ่พอเอากินผักก่อนเอา ตักเอา
ไม่กูมีตะเกียบตัดกลาง
ข่อยต้อง กินสักคำก่อนพี่น้องบัดนี้ เนาะ มามามาแซ่บๆนำกัน แซ่บๆนัวๆพี่น้อง อืม
มันอืมอืมกูคีบไว้ให้
พี่น้องกำลังฮ้อนเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย อุ้ย
กำลังกำลังแสบเลยพี่น้อง มันฮ้อน
เออฉันจะกินหมูนี้แหละ เอาคืนได้ไหม อ่ะ ตะเกียบกลาง
แซ่บพี่น้องมา หมูชาบู นี่ พี่น้อง ข้อยสิกินอีกจากคำสู่พี่สู่น้องเนาะแล้วข้อยก็สิกินลังไม้เอาดอกพี่น้องคือสิอีกโดนอยู่ข้อยคิดว่า นี่ อุ้ยกีบยากให้มันตอนใหญ่พี่น้องนี่ไหม ฮ้อน สะดวกพี่น้องเตาแม่เหล็ก เนาะสะดวกอยู่เด้อค่ะวะ พี่น้องคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยจะกินหลังไหมเอาเพราะว่าต้องต้มอีกจากสองเที่ยพอพี่น้องจังสิเบิด <laughs> จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เด้อ บ๊ายบาย